คนที่สำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จต่างกันแค่เรื่องเดียวคือทำไมบางคนทำอะไรก็สำเร็จ แต่บางคนทำอะไรก็ไม่สำเร็จเลย เรามาลองดูสถิติเหล่านี้กันก่อน มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลก 8 คน มีสินทรัพย์รวมกันเท่ากับ 50%ล่างของคนทั้งโลก หรือ 3,500 ล้านคนรวมกัน ทุกอาชีพมีคนสำเร็จน้อยกว่าคนไม่สำเร็จเสมอ อันนี้เราคงทราบกันดี ตั้งแต่นักธุรกิจ นักลงทุน นักกีฬา นักแสดง แม้กระทั่งนักเรียน แต่อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราต่างกันราวฟ้ากับเหว ศิลปินบางคนขายรูปเดียวได้เป็นร้อยล้านอยู่ได้ทั้งชีวิต ในขณะที่บางคนขายรูปได้ทีละหลักร้อยหลักพัน นักกีฬาบางคนได้ค่าตัวเพียงหนึ่งฤดูกาลก็เท่ากับบางคนที่เล่นทั้งชีวิตรวมกัน ยูทูบเบอร์บางคนมี subscriber หลักล้าน ในขณะที่บางคนมีหลักร้อยหลักพัน แค่นี้คุณก็คงเห็นภาพแล้วว่าอะไรคือตัวแปรสำคัญของความต่างเหล่านี้ การศึกษาหรือ IQ หรือความฉลาด หรือเรื่องชาติตระกูล แต่ไม่ใช่เลย ไม่งั้นก็คงไม่มีคนที่ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ เรียนไม่จบ แต่วันนี้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับโลก เป็นบุคคลในตำนาน แล้วอะไรล่ะที่ทำให้พวกเขาเหล่านี้แตกต่างกัน คำตอบก็คือ mindset mindset คือตัวกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตของคุณ คุณจะมีผลลัพธ์เท่ากับขนาดของ mindset ของคุณ ทั้งความกว้างและความลึก ใช่ mindset มีทั้งความกว้างและความลึก ความกว้างและความลึกของ mindset คืออะไร ฝากทุกคนติดตามในคลิปถัดไป ถ้าอยากเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือลงทุนกับตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องซื้อคอร์สที่แพง แต่เราสามารถลงทุนกับตัวเองด้วยการอ่านหนังสือได้ โดยเรื่องราวทั้งหมดที่เราพูดถึง mindset ความกว้างความลึกของ mindset และการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จก็มีอยู่ในหนังสือ The 1% สิ่งที่คนสำเร็จ 1% ของโลกทำ